สำหรับท่านที่ชอบดูดวงตรวจชะตาคลิปนี้เราขอแนะนำศาสตร์ลูกเต๋าจักราศีเป็นการรีวิวผลการทำนาย และบรรยากาศความประทับใจ โดยใช้ลูกเต๋าจักราศีเป็นศาสตร์อีกหนึ่งรูปแบบที่น่าสนใจสำหรับท่านที่อยากเปลี่ยนรูปแบบ
มะปรางถามเซียเต๋าว่าวันนี้มะปรางจะได้เงินก้อนไหม
การทำนายหรือทดลองศาสตร์แนวอื่น ๆ ที่ต่างไปจากเดิม เรามีไลฟ์สดทุกวันในตอนเช้าให้ท่านได้ทดลอง สามารถติดตามหรือสอบถามกับภายในช่องได้ โดยตรงไม่แน่นะครับท่านอาจจะรักเต๋าก็ได้ครับ
ว่าเขายังไม่ได้ถอนความรู้สึกจากตัวเองอะถึงได้ดีใจ เมื่อคืนฉันฟังคำตอบอยู่นะ ขอบคุณครับใครให้ ขอบคุณครับ โอ้โห ส่งเป็นว่าเล่นกลับให้ไปอยู่ในระดับที่สม่ำเสมอได้ เอาจริงๆอ่ะเขาจะพูดกันอีกทีขอบคุณครับคุณก้อยขอบคุณ